สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยจ้า ผักบ้านๆของเรานะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นผัดผักบุ้งนี่เลยจ้านำมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เด็ด แบบนี้นะคะ เราก็ใส่พริกกระเทียมน้ำตาล อันนี้น้ำตาลทราย นะคะ เราจะผสมลงไปในนี้ให้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปผัดตามด้วยน้ำมันหอยซอสปรุงรส แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ เมนูวันนี้นะคะมีประโยชน์หลายอย่างเลย ผักบุ้งนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็ไปตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องเยอะนี่เลยจ้า ผักบุ้งนะคะก็เป็นผักที่หาง่ายมากๆเลย แล้วก็ราคาถูกมากเลย วันนี้สมพรก็ซื้อจากตลาดนัดมานะคะ กำละสิบบาทก็ผัดได้จานหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผักที่มีประโยชน์ด้วย โดยเฉพาะบำรุงสายตา ตาต้อ ตาฝ้าฟางนะคะ ทานแล้วตาใสปิ้ง นี่นะคะ รักษาอาการตาต้อตาแดง และคนไหนที่ คันในตาบ่อยๆนะคะ คันยุกคันยิกนะคะ นี่เลยผักชนิดนี้ช่วยได้นะคะ หาซื้อมาทำรับประทานกัน นี่นะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย นี่นะคะ ผัดคนไปคนมา สองสาม ทีก็ใช้ได้แล้ว นี่นะคะ กลิ่นหอม กลิ่นอร่อย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ สำหรับผักบุ้งจ้า นี่นะคะ เราก็ผัดประมาณนี้ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ เราก็ปรุงไปแล้วนะคะ แค่นำมา ผัดกับน้ำมัน ไม่ต้องมีหมู ไม่ต้องมีเนื้อสัตว์นะคะ ผัดผักบุ้งนี่นะคะ อร่อยอร่อยจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ซื้อหามา ทำทานกันดูนะคะ อร่อยอร่อยจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปค่ะ เราก็ไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลย ผักบุ้งนี้นะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ แค่ คนไปคนมาก็ใช้ได้แล้วนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ เมนูนี้อร่อยมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ รวดเร็วทันใจ ร้อนๆแบบนี้กินกับข้าวสวย อร่อยมากๆเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆตักข้าวรอเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ข้าวสวยหอมมะลินี่มาแล้ว กินกับผักบุ้งผัด ข้าวสวยร้อนๆนิ่มๆ พร้อมกับผัดผักบุ้งนี่นะคะ ร้อนๆ อร่อยมากๆเลย วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ สมพรก็ เลี้ยงหลานตัวน้อยนะคะ ดูคลิปเพื่อนๆทุกคลิปนะคะ แต่บางครั้งอาจจะไม่ได้เม้นนะคะ แค่เปิดดูนะคะ บางทีหลานกวน หรือจะพิมพ์ทีไรหลานแย่งโทรศัพท์ สมพรก็แค่ดูนะคะ ก็ไว้พบกันเมนูหน้านะคะ